สวัสดีครับสวัสดีมาเด้อกินนั่นอะไย่างเกาะเนี้ยจุ่มพี่อ่ะจุ่มพี่อ่ะโอเลยจุ่มพี่อ่ะกีเกโปว่าเดี๋ยวว่าจุ่มพี่วา้าวอันนี้นี่ผูดผู้เห็ดนะนี่นี่ตัวนี้ผู้อันเป็นอันผู้สั่งเมนูอันนี้นีอ้ผูว่ายนองผูแบบผูแบบว่ายองนี่แหละผูเป็นม่นอร่อยเน้ยมาไม่เด็กเนา มาเด้อมาเด้อเบงเห็ดอไเนี่ยผักไงม่เด้อผู้ดผู้เคยกินเบิงก็จะเห็เนนี้จะเสียไได้่าคนอันน่ะเซฟเซเซฟแสดง หันหน้ามันแนเซีบสดงยกมือสองนิ้วยกมือสองนิ้วเซีบใหญ่เซฟใหญ่อันล้านทั้งนะเกลี่ยล่าล่าลับเออกระดาาต่างกงเอามือจับอดบนนี้น่เด

ค <Okay. S 2> ันแซบจะยกมือเลยอืมป๊าตัวภูนักเก็คขำใหญ่เลย <laughs> กูเสือข่าวนาักเก็คขำใหญ่ยุบลงยุบลง <laughs> มืออื่นเลยไปเบิง้งเด้อผู้ใด้กันอยู่ซ่องนซะื้อซ่องมาได้ที่ตางเลยว่าบ่แล้วบ่หัวกล่องมาจีบนี่ มาพี่อ่ะนี่มันบเป็นมาพี่อ่ะจุ่มพี่อ่ะว้าวกินจุ่มพี่อ่ะเราก็ได้พี่น้องเด้อคนเล่าคนคนเล่านกิจุ่มพี่อ่ะขี่พี่อ่งัวก็จะแหงมากว้าวพักนั่งเลื่อนพักนั่งเลื่อนจมหัวเออาะยะ สามสิกินสามสิกินมาคุ้งกับพาำัมบอยู่ตอนน้ไปูในงานเดียวกับเออเพื่อนดองกับเพื่อนขึ้นอันขึ้นใหม่ปะขึ้นบ้านใหม่ปะแจ็บ่ะ เขาน้าเป็นนบ้าหรือเป็นยังไงใช่ขาวพดก็ได้กระเทียมกมีลูกกระเทียมเทียมเราเป็นนะบ้าน้บ้าโอ้ยจะอจจาระล้อันนั้นวเราเห็นใยูทูปนั้นาได้อะไรทังตัวจากวรนธไทมเราไดเพือกเราเรานาสิได้เลือใดเรานาสิได้ พเราเพื่อนติดตามเราพันกว่าเลยทำบริษามาะอะเดร์อระเด็เอาแจงแจงนะผู้ยันเบื่อเ็นได้เบื่อปะยัำนะเยกลัมาวเด้อยนเท่าไห เอาไปเนาะจุ่มแห้วทานดีเลยนะกินแบบอร่อยเนาะแกงหัวหมูแบบนี้เด็ตอ้าวเฮ้ยได้ไม่านะครับคือมีนางย่างแม่การะพงกินเลยเน่

เด้อบ่เด้อพี่น้องกินน้ำไอเสียแดงไอเสแดงแล้วกรลอเด้ไว่าเาแล้ว่าบอกเมียเราเราเสียเอาัวไงเสียแดงบอไอเสแดงไอเสแดงไอเสแดงนี่ยมกองไหมไอเสแดงเอ้ยจะเสียเมียหรือเอาัวกินเสยบัวสนเนาะเขาเอิญกับบัวสนากินเซย

สำอะไรพี่น้องเอ้ยควาอะไรได้พาราอ๋ออไรไเรื่องเรือง